สวัสดีครับ วันอังคารที่ 17 มิถุนายน 68 นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามผมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมต่อไปนะครับ แน่นอนครับสงคราม อิสราเอลกับ อิหร่านนั้นเข้มข้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทรัมป์ก็ได้ออกมาพูดแล้วและเดินทางไปที่แคนาดาประชุม G7 ที่จะไปถกกัน นี่คือปัญหาหนักและได้คุยกับปูตินถึงเกือบ 90 นาทีนั้นเชื่อจะบรรลุข้อตกลงระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลควรจะหยุดสงครามกันได้แล้ว พอนี่สิ่งที่ทรัมป์พูดแล้วให้สู้กันสุดท้ายแล้วควรจะหยุดไม่งอแง ทุกอย่างเห็นชัดเจนว่าอเมริกาอยู่เบื้องหลังทั้งนั้นแหละครับ ชัดเจนอย่างที่อีลอน มัสก์เคยเข้ามาใหม่ๆนะครับร่วมรัฐบาลเพื่อปรับปรุงงบประมาณอะไรสิ่งที่จำเป็นแล้วบอกแล้วที่ CIA ทั้งนั้นที่อยู่ในเบื้องหลังของการก่อการร้ายทุกชนิดที่อเมริกาเข้าไปเกี่ยวข้อง และได้ตัดงบประมาณนี้ไป แต่อย่างน้อยสุดท้ายก็ได้ทะเลาะกับสกอตต์เบสเซสแล้วกลับมาดูสงครามชัดเจนนะครับ อิสราเอลต้องการ ตัดปัญหาเรื่องนิวเคลียร์ทางตะวันออกกลางมีแต่อิสราเอลได้เท่านั้นเองที่มีอิหร่านจะมีไม่ได้เพราะจะอันตรายต่ออิสราเอลนี่คือภาพมอนิเตอร์และทรัมป์ก็ได้ตัดสินใจแล้วที่สนับสนุนการสงครามนี้แน่นอนครับไม่นั้นจะไม่สามารถทำอะไรได้กับอิหร่านมากเพราะอิหร่านถูกสกัดขีปนาวุธด้วยกองเรือของสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสและอังกฤษช่วยอิสราเอลนี่คือมอนิเตอร์ทั้งหมดที่กันตกลงกันไว้ชัดเจนนะครับจากนี้เราอยู่ที่ทรัมป์เมื่ออิหร่านส่งสัญญาณว่า จะเจรจานิวเคลียร์ต่อได้แต่ต้องไม่เกี่ยวข้องกับการโจมตีอิหร่านร่วมมือกับอิสราเอลในการโจมตีทรัมป์ถึงได้รีบเดินทางกลับไปที่วอชิงตันดีซีใหม่และเพื่อเจรจาดูดีลสิ่งที่อิสราเอลถึงไม่ค่อยชอบและได้โจมตีสถานีวิทยุของอิหร่านที่เป็นกระจายเสียง ที่จะปลุกระดมชาวอิหร่านนั้นพังทลายไปนี่คือภาพมอนิเตอร์คือชัดเจนในสิ่งที่อิสราเอลก็กลัวแต่โดยภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับตะวันออกกลางจะเป็นจุดเริ่มต้นนี่คือหายนะและจะทำให้น้ำมันพุ่งต่อไปได้หรือไม่แต่เมื่อส่งสัญญาณว่าจะเจรจานิวเคลียร์กันต่อนั้นทำให้อเมริกาถึงได้รีบกลับโดยโดนัลด์ทรัมป์กลับไปทำเนียบขาวและรอดูดีลของอิหร่านและจะ make a deal กันอย่างไรทำให้น้ำมันก็ยืนตรึงอยู่กับที่นะครับอยู่ตรง 72 ถึง 75 เหรียญอยู่แต่ถ้ายังไม่สามารถตกลงได้ ก็จะต้องไปปิดช่องแคบฮอร์มุสนั้นอย่างที่ทุกคนคาดคะเนไว้น้ำมันจะขึ้นไป100 เหรียญนั้นก็ไม่น่าจะ happy สำหรับโดนัลด์ทรัมป์ที่จะสกัดกั้น เงินเฟ้อ inflation เพราะน้ำมันสูงจะกระทบทั่วโลกอีกทางหนึ่งแน่นอนขณะที่สงครามการค้าคือ tariff ก็มีกระทบใน macro ไปเรียบร้อยแล้วเรามาดู macro ให้ดีนะครับนี่คือชัดเจนว่าเรื่องของน้ำมันถ้าตกลงได้ก็จะถดถอยลงมาและทองคำก็จะตรึงอยู่กับที่แค่ 3,400 3,300 50 3,500 ถึง 4 3,400 เหรียญต่อทรอยออยล์เท่านั้นเองไม่ไปไกลต่อ แต่ถ้าสงครามยังขยายวงกว้าง จะทำให้น้ำมันทะลุถึง 3,400 และไปทดสอบ 3,500 ใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่คือภาพมอนิเตอร์ แต่โดยรวมแล้วทั้งหมด ทองคำก็เป็น safe haven ของ Central Bank ต่างๆ ที่ระบายดอลลาร์ระบายดอลลาร์ออกมา เพื่อเข้าสู่สกุลทองคำและเข้าสู่บิตคอยน์เก็งกำไร และเข้าสู่ในรูปของสต็อกบางส่วนคือ Equity บางส่วนที่ Emerging Market ทะยานขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกเว้นที่ญี่ปุ่น เคยติดลบหรือ 20%ตอนนี้เหลือแค่ 3%เห็นชัดเจนทุกคน share buyback กับในสิ่งที่ห่วงวิตกกังวลที่จะมีปัญหาของญี่ปุ่นนั้น เรื่องของบอนด์พันธบัตรอยู่ที่ 3%นั้นขณะที่อเมริกาอยู่ 4.4 อีกรอบหนึ่ง อังกฤษนั้น 5%นี่คือภาพ macro ของเศรษฐกิจทั่วโลกมีปัญหาในเรื่องของการตรึงตัวในสภาพคล่องทั้งหมด และไม่สามารถออกบอลความเชื่อมั่น เพราะทุกคนขาดความเชื่อมั่น ก็ระบายสกุลของบอลออกมาประเทศเหล่านี้แหละครับ ทั้งญี่ปุ่น ทั้งอังกฤษ ทั้งอเมริกา แล้วก็ดอลลาร์ถูกระบายออกมา และเข้าสู่นี้ไม่พอหรอกครับ ก็ต้อง Equity แล้วก็ทองคำนี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งทุกชนิด ทุกประเทศทั่วโลกกำลังเพ่งเล็งกันอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองเรื่องของ macro outlook และ overweight แน่นอนครับประเทศจีน แล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ และแน่นอนในเรื่องของลด downgrade ของไต้หวันลงบ้างกับอินเดีย มีผลกระทบ แต่โดยภาพรวมทั้งหมดถือพุ่งเป้ามาที่จีนกับฮ่องกงและญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ แล้วก็ใน Southeast Asia บางประเทศ ก็คือมาเลเซียที่กำลังให้น้ำหนักมากยิ่งขึ้น แล้วก็อินโดนีเซียและ downgrade neutral อยู่ในไทยและ underweight ไทย นี่คือปัญหาทางการเมือง ฉันกลับมาดูให้ดีครับ เรื่องของการลงทุนในประเทศไทยอยู่ที่ภาวะการเมืองเท่านั้นเองที่มันผลกระทบทางจิตวิทยา ซึ่งเศรษฐกิจนั้นไม่เติบโตอยู่แล้วถูก downgrade ลงมา เติบโตปีนี้อยู่แค่ 1.5 ถึง 1.8 จาก 2.3 ของ World Bank และ IMF นี่คือชัดเจน แล้วก็ของ JP Morgan หรือแม้แต่ Bank of America Goldman Sachs ก็ downgrade ตลาดหุ้นไทยลงมา underweight แล้วก็ลง GDP ลงมาเหลือแค่ 1.5 เพราะเราไม่สามารถเพราะท่องเที่ยวไม่เติบโตโดยเฉพาะธุรกิจการท่องเที่ยวของประเทศจีนนั้นไม่มาเมืองไทยเลย ลดลงไปถึง 20 ถึง 30%ขณะที่มาเลเซียก็เริ่มลดลง นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด เพราะรัฐบาลนั้นทำอะไรไปต่อไม่เป็นนะครับ จะหวังอย่างเดียวเรื่องงบประมาณที่จะอัดฉีดใหม่ และในเรื่องของการเปิดสภาในเทอมหน้าก็คือจะพยายามผลักดัน Entertainment Complex นั้น แต่โดยภาพรวมก็ยังถูก บางส่วนที่ไม่เข้าใจก็จะขัดขวาง เพราะกลัวเรื่องของ การอะไรครับการพนันนี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดที่ไม่สามารถขจัดความหวาดระแวงได้ เหมือนที่เขมรที่กำลังมีปัญหาอยู่ระหว่างชายแดนอุบลทางแถบ 7 จังหวัดทางอีสานนะครับ ซึ่งทำให้จะต้องระดมกำลังทั้งทหาร และภาคประชาชนระวังไว้ไม่ไว้วางใจเขมรเหมือนเมื่อ 40 ปีที่แล้วในเรื่องของเขาพระวิหารนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดที่ทุกคนกำลังรอดูและการลงทุนตัดสินใจ ฉันไม่แปลกใจหรอกครับ ที่กองทุนต่างประเทศฝรั่งยัง short sell อยู่ในประเทศไทยขายวันละ3-4 พันถึงหมื่น บาทนั้น10,000 ล้านนั้น โดยภาพรวมก็มาจาก short แบก cap ใหญ่ทั้งนั้นแหละครับ ทั้งแบงก์ทั้งโรงไฟฟ้า ทั้งน้ำมัน ทั้งเรื่องของ Advanced Tool ในเรื่องของ Cloud Data Center ทั้งหมด และแม้แต่กลุ่มของ Chip Stock AI ก็คือ Delta Qualcomm HANA KCE ที่ borrow ได้ก็จะ short ต่อ นี่คือภาพมอนิเตอร์ของตลาดทุนตลาดหุ้นไทย ก็เป็นจังหวะสำหรับ Call Port สำหรับ Private Wealth และสำหรับผู้ที่มีเงินทุนหนาๆ ก็เป็นจังหวะเก็บหุ้น เชื่อผมนะครับ เป็น opportunity ถึงแม้จะทดสอบการหลุด 1,100 จุดลงมา ก็แนวรับใหญ่ก็จะอยู่ตรง 1,050 ถึง 1,080 จุด อีกครั้งหนึ่ง ในภาพมอนิเตอร์ที่ทุกคนรอดูกลับมาดูให้ดีนะครับ กลุ่ม Banking เป็นจังหวะ opportunity buy แล้วก็กลุ่มของ Cloud Data Center Advanced กับ True ที่จะเติบโตแกร่งหลังจากนี้เมื่อทุกอย่าง ฝุ่นตลบหายไปจากเรื่องของสงคราม และเรื่องของการเมืองในประเทศไทยเอง หุ้นก็จะกลับมาทะยานและ cover short buy position ตอนนี้ share buyback ทุกคนหยุดรอเท่านั้นเอง ในสถานการณ์ให้มีความคลี่คลายมากยิ่งขึ้น โอกาสของอิหร่านกับสหรัฐที่จะดีลเรื่องของนิวเคลียร์นั้น ก็คงจะเป็นไปได้สูงจากนี้เป็นต้นไป เพราะมีรัสเซียเข้ามาตัวกลาง แล้วก็จีนด้วย นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดของ globalization เรากลับมาดูของ macro outlook ที่ทุกคน ซื้อใน equity ระบายทองระบายในดอลลาร์เข้าสู่สกุลทองคำและระบาย short long term bond ออกมาเข้าสู่ equity กับ gold เช่นเดียวกัน นี่คือภาพมอนิเตอร์ของ macro ในขณะนี้มีภาพชัดเจนเคลียร์มาก อยู่ตรงนี้ต้องตัดสินใจโดย Fund Manager และ Private Wealth Private Fund และผู้ที่มีฐานะการเงินดี เก็บหุ้นเพราะฝากแบงก์ก็ไม่มีดอก เพราะกำลังจะลดดอกเบี้ยลงอีก นี่คือภาพมอนิเตอร์ของภาวะเศรษฐกิจทั่วโลก Macro Outlook พร้อมๆกับ Geographic Risk สวัสดีครับ